เรา
สวัสดีครับ มาบ้านพี่เอมมี่ครั้งแรก พี่พี่โอ้ย
อุ้ย
ใครเนี่ยสัน
โยกอีกแล้วค่ะทุกคน
ต้นมะขามแปร
เออมาข้ามแฟนน่ะล่ะ
นี่ต้นหยังวะ
ต้นจานจ้า
ต้นจาน
นี่ละเพื่อนต้นจาน
ต้นมะขามแปรเนี่ยหากินยากแล้ว ครั้งแรกน้องมานะมาบ้านพี่เอมมี่
เนาะเออ
เป็นแนวใดบรรยากาศ
บรรยากาศฮ้อน
ดีป่ะ เออ
บรรยากาศสีเหมือนบ้านน้องมานะเลย
นั่นเหรอ
บ้าน
บ้านหลังนั้นเหรอ
บ้านพี่น้องพี่เอมมี่
เออ
แม่นบอก
เดี๋ยวมึงรถก่อนค่ะ
ไปพาน้องมานะมาหา FC
พาผู้ใดคือ
มาหา FC FC ไปไหนมาหาเด้อมื้อนี้มาหา FC ฮอนหมองป้าดมาหา FC ฮอนหมอง
เออ เป็นป้า เป็นป้าที่มักน้องมานะ
ต้นหอดนั้น มากอยู่บ่
มักมัก
เดี๋ยวเพิ่นสิอยู่เฮียนบ่ล่ะ
เป็นอยู่
ต้นบักนาว
ระวังขี้ตมขี้ตม
อันนี้ต้นอิหยังใบจั่งซี้
บักม่วงมั้ง
บักม่วงบักม่วงกับต้น โอ้ยอยู่แถวบ้านนี่เกี่ยวหญ้าให้งัวเนาะ
เอ้ย
สวัสดีครับ
อุ๊ย
อยู่ไสล่ะประเด
ประเดี๋ยวอยู่ทั้งพุ่นพุ่นทั้งของงัวไปหาเลย
ดอกงัว
แม่ป้าหนูเอ็มมาหาเขาไล่สดอยู่ เอา
ใจหมดเลยนะ
มีคนเอามาเซอร์ไพรส์
ได้ล่ะดีครับ
จ้าโอ้ย
จำได้อยู่บ่จำได้อยู่บ่ดีครับแม่เฮ็ดอีหยังอยู่แม่
โอ้แม่ก็นอนเรียนนอนเว้นไปแต่เราบ่มีเวียก
โอ้ลืมบอกว่าถ้าสิมาหาบอกว่าสิให้ตำบักหุ่งไปกิน
เอ้ ย
เนาะแทนที่สิบอกแม่ก่อน
ดีครับดีครับ
เอ้
มาอย่างวันเนี้ยตัว
ย
มาอยากหอดเฮือน
มาหาลูกน้ำแน่ลูกไส้หลาแม่มาแล้วแม่
มานะมายังวันนี้
มาแล้วครับ
ดีใจป่ะแม่
อือดีใจตัวเนาะ
ไปเบิ่ง
ไปหา
ไปได้ไปเบิ่งแต่หน้าเวทีบ่เป็นอืม
แมน
เอฟซีพันไหนอะ
เดี๋ยวที่บ้านแต่เดี๋ยวนี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จ้าจ้าจ้า
กินข้าวกินน้ำไปครับแม่
แม่กินแล้วแม่มาตะวัดว่าหัน
มึงแม่เพิ่นเลี้ยงหอดกระต่าย
เรื่องของกระต่ายเรื่องของไก่
อืม ซุมผมมาสิไปซักผ้าก็เล่นมาหาพี่
ไปไปสาขาขอนแก่น
เออแม่แม่ก็ดีแล้วล่ะได้เห็นแตหนาเวทีหลายแม่ก็บ่งานจักเทียไปบัดสิเปิดวงสิไปแล้วมองแรงมองใดก่อน
ครับ อะไรวะครับแม่
สิเปิดวงมองใดก่อนบัดนี้
มองเก้าเหรอครับแม่แม่นแม่เข้าไปหาผมหลังเวทีก็ได้
ที่ จ้า
น้องมานะ
ลูกเป็นยังไงเนี่ย
พ่อป่วย
ไป
อืม
ไปเด้อวัน
จ้า
ข้ามมายาว
นี่รถตู้เฮา
รถตู้เฮาไปออกงานวันนี้
เด้มาละตู่ครอบครัวเขา
พี่อาจูกับพี่ขวัญไปรอแล้วครับ
ไปรอแล้วใช่ไหมครับ
ไปแล้วเหรอ
ไปรอเราแล้ว
ว่ามันอัน
วันนี้น้องมานะก็ว่าจะไปหาคุณหมอไปอันนี้เพราะน้องมานะต้อง
เสริมรอใน
ใส่ใส่หนาใส่หนาวันที่สิบเจ็ดเพราะว่า
เป็นหนังวันที่สิบเจ็ด
อื
ซุมื้อนี้ อั่น มื้อสองสามมื้อ เพราะว่าสอง สองมื้อที่ผ่านมาใช้น้ำเปล่าล้างหน้า มันเลยบ่ค่อยขึ้น
อื
แต่ว่า
ม
แต่ว่าสิเป็นคนที่หน้าแพ้ง่ายอยู่คิดว่า
แพ้ง่ายดีดอก ไม่บางทีมันก็อาจจะแพ้น้ำที่เราอยู่ด้วย
เดี๋ยววันนี้น้องน้องมานะก็จะไปดูอันนั้น
ดูอะไรครับ
แอร์
แม่นสิไปเบิ่งอันตู้พัดลมแอร์อันน้อยน้อย
ไปที่เดิมเหรอ
อ๋ออันน้อยๆที่เฮาเมืองมือนั่นน่ะบ่
แม่นพอได้ใช้เพราะว่า มันร้อนบ่อยากเข้าไปร้อนบ่
อืม
ซุมข้อยนอน
ว่ามือฮ้อนมันก็ฮ้อนอยู่มือเย็นมันก็เย็น
ข้อยเปิดสองตัวข้อยยังเหงื่อข้อยสาออกเนาะ
อืม
ได้พัดลมแอร์ก็คงจะดี ยังกันนะ
ขอบคุณครับ
เอาข้าวโพดไปให้นะคะ แม่ต้มข้าวโพดไปให้ขอบคุณจ้า
ขอบคุณนะครับแม่ เดี๋ยวมาใหม่ครับแม่
สัน
ครับ
สันเฮาตัดไปตอนหอดเนาะ
บ่ต้องตัดดอก
บ่หรอก
บ่ปลิวดอกจะขาแพงปานนั้นบ่อย่าให้ผู้ใดแซงได้ก็พอ
อืม
โอ้ยเพลงอิหยังล่ะเขาจะบ่ได้ปิดก่อนบ่
ปิดก่อนซะ
เดี๋ยวไปติดตามตอนต่อไปครับ สวัสดีครับไปไป เอ้า
เฮ้ยสิกินอยู่ดิ
บีไม่น่าอยากกินอยู่
ใจดีแนวไหน
บ่แม่นให้คนคน
บินให้เดี๋ยวคนทั้งหลังหมดตัว
ข้างหลังแหม่
ไปกำลังบิดนี่อ่ะ
โอ้ย เกือบแข้งดัง
อุ้ยขอโทษเสียมานะ
ซิลิโคนเลยสิออก
ยกขอโทษ
อือหื
มีซิลิโคนกับเขาด้วยเหรอ
อ ไม่มีพูดไปอย่างนั้นแหละ
อย่าไปเสริมนะ
ไม่เสริมไม่เสริม
มันดีแล้วมันพอดีแล้ว
เป๊ะแล้ว
ยังอ่ะ
อิหยัง
อ๋อเนี่ยนะ
บ่อยากเสริมไปก็นี่แหมเพราะว่าอั่นส่ำนี้ก็รอแบบบ่หยุด
เอามานะชอบบ้านหลังนี้
ชอบนี่แหละน้องมานะทำบ้านสีนี้แหละ
ใหญ่มาก
ว่าบักฮุงแหมแต่อยากตามคือมาบิดเอาเลยแม่นบ่
อืม
ของไผ
เขาคุณตา ตาที่อยู่บ้านตรงข้าม
อืมอืมอืม
เพิ่นมาเฮ็ดไว้เจ้าคนสิเอาไปขายหรือคนสิให้คนนำทางบ่เจ้าคนสิได้ขายเลยคนนำทางสิได้กิน
อืมอืมอืม นี่นะครับเว้าแหน่อ้าย
เฮ้ย
เว้าแหน่ FC ยังสงสัยอยู่เว้าแหน่เว้านำเพิ่
อะไร
ที่สงสัย
นแหน่
ก็แกงเดียวกันนี่แหละ
อย่างก็บอกไปเลยว่าแป้นโยก
พูดภาษาพูดภาษาอีสานไม่เป็น
โอ้
เพราะว่าเออนั่นแหละฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง
อุ้ย
ก็เลยคุยกับเขาไม่ออก
บ่เห็นมานำแต่ว่าเว้ากับน้องมานะน่ะ FC ก็น้องเขาเป็นใครน่ะนะเออ
จะบอกว่านี่นะคะหนึ่งในเดอะแก๊งแต่ก่อน
อีกคนนึงแต่ก็บ่อยู่แล้ว
ตันไปเรียนแล้ว
ไม่ค่อยจะชอบออกกล้องเท่าไหร่ เพราะว่าเขิน
นี่ไม่ค่อย
ก็
พูดไม่เก่ง
อืม
แต่ถามว่าถือกล้องให้ได้ไหม ถือให้ได้
ได้
แต่ไม่พูด
อืม
ใช่ไหม
ก็ดีแล้วแหละเฮ็ดจั่งใดเราเฮ็ดสิ่งที่เราจะเฮ็ดในตอนนี้
อืม
อืมรักกันแพงกันไว้แบบนี้ก็ดีกว่าชังกันนั่นล่ะเพิ่นว่า อืม ถ้าบ่เล่นนำ
สร้างเลยบ่
ฮะ
สร้างเลยบ่
ก็ลองซังเบิ่งติล่ะ ถ้าเจ้าซังข้อยข้อยก็สิบ่มีหมู่แล้ว
อืม
เพราะ
เออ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 
เพราะว่า เจ้าก็สิขนหมู่ข้อยออกไประเบิด
เออเอามันก็มีอยู่ซ้ำนี่มันก็เล่นน้ำกันอยู่ซ้ำนี่ไหม
เพราะว่า บ่ แม่น ถ้าเจ้าออกจากข้อยเขาบ่มีคนคบเราเดะ
เขาก็บ่มีคนเขากัน
นั่นแหล้ว โอ๊ย
ลองซ่อมเล่นน้ำกันบางที่ล่ะ
มันก็ยังอยู่ซ้ำนี่เนาะ เศร้าเหลงกับ
มื้อนี้แม่ยายสวยบ่ได้มานำ
เศร้าเหลงกับอยู่ไผอยู่มันแล้ว
แม่สวยไม่อันพี่สวยไม่ได้มาด้วย แต่ว่าพี่อาจูพี่ขวัญไปรอที่ซักผ้าแล้วนะครับ
อ่านเวลาไปก่อน
อืม
ผู้ขับรถกับทั้งกินทั้งขับหิวเขาวหลาย
หิวข้าวอีหลี
ต้องเต่าบ่กินเขาว
เราจะไปกินหยัง
ไอ้อยู่ตลาดมันมีอันนี้อยู่ตลาดมันมีแนวกินอยู่
การแต่งตัวก็ชิวๆค่ะ
ชิวๆครับ
อยู่ครับ
วันนี้ไปซักผ้า
ก็บ่เว้าได้ค่ากินอยู่
ก็ไปเด้อ
คายขึ้นอยู่
อยากกินยำวะไปหาทีละยำทีละเป็นอะไร
ซักผ้าให้เด้อพี่หยก
เรื่องจ้า
กับพี่พีช
เรียบร้อย
แล้วสิให้ค่าขนมเข้าใจบ่
บ่ให้ฉันกระทำค่ะ
เงยเว้าคือเนาะปิดกล้องมันก็แน่
สองร้อย
เออ
อยากเล่นอยากเล่น
หยอกแล่นแล้วเด้อครับพี่น้อง
อันใดซอยได้ก็ซอยอะ
วิ่งแล้วน้องมานะให้วิ่งสองรอบพอหารอบคือสิบ่ได้มันแดด
เดี๋ยวบ่บันไดมือนี้ต่อทางไง
มื้อนี้ต่อทานผู้ผู้หญิงก็สิต่อทาอีกบ่มื้อนี้
โอ้ยยังมาหาทายคนแข่งอะบอกเขาพูด
แม่น
ก็สิแหนคักแหนแน่โพดพี่ก็สิหิวโพด
อยู่ตัวเหมือนเสาตื่นเห็นไหมเอ็มมี่ตื่นจะมองแค่ว่า
อุ้ยน้องมานะตื่นอั่นครูนัดจักโมงก็สิบโมงแม่นบ่น้องมานะตื่นประมาณอั่นเก้าโมงยี่
แปดโมงเช้า เอ้ยเก้าโมงเช้า
เก้าโมงอื้อคือกัน
เอมี่ถ้าตื่นจะมองหัว
เก้าโมงเช้า
รีบอาบน้ำปะโลกโปงเปงได้ยินแต่เสียงอ้ายข้างห้องร้องเพลงเนาะโอ๊ยตื่นก่อนเด้อ
ไอโอมบอก
บ่อยู่หอน่ะมีแต่ศิลปิน
อืม ศิลปินนักร้องเบิดร้องเพลงอูหวาด
อืม
ห้องหนึ่งร้องท่อนหนึ่งห้องหนึ่งร้องท่อนหนึ่ง
อืม
ห้องสวนกันมาเลย
แล้ววันนี้สมมุติว่าศิลปินออกงานล่ะเงียบเหงาเลย
แม่น เงียบเลย
บ่เขาเจ้าก็สิเช่าห้องไว้เก็บของอยู่
แม่น
แต่ว่าผู้ใดเลยห้องแอร์ไปเนี่ยมันก็สิเปลืองจักหน่อย
อืม
แต่น้องมานานี่ค่าไฟอย่างเดียว
แม่นน้องมะนาวสิเปลืองค่าไฟโอ๊ยก็ร้อนคักร้อนแน่เนาะพี่ร้อนแต่ว่าพอตื่นมาก็เปียกเป็นเปียกเนาะหน้าก็จะเป็นสิว อีหลีผ้าก็บ่ได้ห่มซื้อมาน่ะได้ก่ายเอา
ว่าถ้าเป็นแบบเรือนฉันน่ะมัน มันดีอะเพราะว่ายามยามหนาวร้อนมามันก็ร้อนซื่อซื่อยาม
อืม
ตกแลงมามันก็หนาวคือเก่าร้อนก็บ่อยากอยากเปิดพัดลมห่าลางมื้อฝนตกน่ะ
หมู่ว่านหมู่ว่านหรือหมู่ก่อนมาห้องไปเด็กเปิดพัดลมเลย
คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ วันนี้น้องมานะก็จะไปหาคุณหมอนะครับ ขอนแก่นนะครับเอาฝากพ่อพ่อแม่ FC นะครับวันที่สิบเจ็ดที่จะถึงนี้นะครับ เขาไปให้กำลังแรงใจน้องมานะเพชรบ้านแพงนะครับหนึ่งบัตรเท่ากับหนึ่งกำลังใจหนึ่งดวงบ่
อยู่ไสอะ อยู่เซ็นทรัล
อะไร
งาน
จักอยู่ไสล่ะขอนแก่นคือกันอยู่หม้องสตูดิโออิหยังเขาบ่
ไปได้ปะ
ได้อยากไปก็ไปได้ถ้าเราซุ่มซิสิซ้อมบ่เท่านั้นล่ะ อืม อะโอเคครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ ขอให้พ่อแม่ FC นะครับ มีความสุขในทุกวันชมคลิปแบบมีความสุข คอมเมนต์สร้างสรรค์กันละกันนะครับ ขอบพระคุณครับ
ผู้ใดพ